มาทำแกงส้มมะละกอนี่อันดับแรก ตำน้ำพริก ผสมกับเขาหน่อยรสชาติมันจะได้ อร่อย ใส่หอมแดง ใส่พริกแกง เข้าไปแล้วก็โขลกต่อ สูตรผมจะใส่มะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปในน้ำพริกแล้วก็ตำ ปลาก็ไปตกมาเอง นี่ครับปลาเขาบอกว่าอร่อย ได้มาเยอะเลย อ่ะน้ำเดือดแล้วดู ใส่น้ำพริกแกงลงไป ใส่กะปิ ผมจะใส่มะละกอก่อนผมชอบกินมะละกอเละๆ อืม ครับเตรียมตัวใส่ปลา ใส่ปลาลงไป ครับสุดท้ายก็ นี่ ต้นหอมผักชี นี่ แกงส้ม